をお願いします。
เห็นดาบมันเป็นแบบนั้นแหละ
มันตบหัวไอหัวกันดั้มซะเฮี้ยนเลย
อืม แล้วเก่งหรือเปล่า
ไปว่าเราหน่วยพิเศษ
เอ้า ประเด็นไอ้คนขับมันเป็นครูฝึก
อืมโอ้เก่งดิ เนี่ยผมแบบ
作戦スタートです。
ได้ความทรงจำของครูฝึกมาแล้ว
โอเคพวกเรา
อ่ะ
เปล่ามันเป็นนักมวยมันเป็นนักมวย
ชนะแน่นอน อ้าว อ่ะ
เราต้องยึดก่อนสักจุดหนึ่งใครก็ได้ยึดหน่อย
ซี
A ไม่ยึดแค่ A ก็พอ
หาซี เอาละแห่กันมาแล้ว
ยึดไกล
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเห็นนะ
中継地点の制圧確認。
ของมันมีหุ่นปีอะไรมั่งอ่ะ
ก็ไม่รู้อะต้องดูก่อน
เห็นจินแคนนอนหนึ่งหนึ่ง
ยิง sniper ไปเราตัวหนึ่ง
เอะ ผมโดนเห็นละ ไปแล้วจ้า
คุณซีฝากดูข้างบนด้วยครับฝากดูข้างบนที
อยู่แล้วจ้า
มาแล้วอยู่ตรงกลาง อยู่ขึ้นที่สูงเลย
中継地点敵に確保されました。
เอ้ยยิง sniper ฝั่งนั้นเริ่มแล้ว
ผมยิงแล้ว
โอ้ยกระสุนชาร์จนานจังลืมใส่รี
ติด <laughs> แฟน
เออ นั่นบนนี่หว่า
อ้าว
จะเลยละ เยอะ
ไปแล้วเว้ยไม่อยู่แล้วเว้ยไปหาเพื่อนดีกว่า
ถอย อ้าวมาไม่บอกฝั่งนี้มีตีนรออยู่เนี่ย ไปแล้ว
ใช่ นั่นแหละ
ไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
เอาไม่มี
โอ้ยติดไอ้เหี้ยติดแต่ฆ่าคนละนี่น่ะ
ไปกดสไตร์ ไปช่วยด้วยหุ่นเหลือง ไอ้หุ่นแดง
คุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อย ฝั่งพวกพี่
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่ต้องกลัวเลยพวกพี่เดี๋ยวช่วย
มันชนผมเฉยเลย แย่ละ
โอ้ย
味方が敵モビルスーツ
เออ
โดน
撃破。
ล้าง
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยไม่ได้
ตายตายตาย แหมยิงชิวเลยนะเราอ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปชิดมัน
เดี๋ยวไปตามสมทบ
ไม่ต้องกลัวพวกพี่ยิงหลังให้อยู่แล้ว
เดี๋ยว
宇宙での戦闘には
ในงามตะไทย
もってこいの機体ですね。
หุ่นเหลืองนี่หว่า บาสไหวไหม
โดน
味方が敵モビルスーツ
สวย
มาหนีแล้ว
撃破。
ผมล่อไงนี่ไงผมล่อไง
มันมาแล้วมันอยู่ตรงซีบาสมันอยู่ตรงซีระวังนะ
มาเลย
เอ๊ะ
เอาเลยเอ็งฟันเลยไม่ต้องกลัวพวกพี่สนับสนุนข้างหลังอยู่แล้ว
ได้นี่ถือดาบอย่างเดียวเลยแล้วกัน
攻撃が来ます。
เฮ้ย
แอร์
เฮ้ย
กระจายกระจาย
ซัพพอร์ต
มันยิงเขา
กระจายกระจายกระจาย
ถอยกระจายกระจาย โดนไหม
โอ้
จากข้างล่างมา
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เราเองล่าง
ได้เรียงบนไหมอะ แค่
ใหม่ข้างบนโล่งเลย
ไม่ตลกผมใช้ยามองของซีออน
เอาไม่มีเล่นมุกเหรอ
อะไรวะ อ๋อใช่ใช่ยามองซีออน
มีข่าวจะบอกมาช่วยทางนี้หน่อย
เดี๋ยวผมหาไอ้แท้งนั่นก่อนแท้งนั้นมันหนีไปไหนวะ
มันเป็นมุมเอเมื่อกี้เห็นเดินไปทางนู้น
มาแล้วพี่ เอาเฮียกระสุนหมด
โอเคหมดเหมือนกันขอโทษ
โอ้ยมีตัวข้างบนด้วย
เอ support เนี่ย
เออเชี่ยละ โลแตกเลย
แต่ไม่ตายแล้ว
味方機が撃破されました。
ถอยก่อนถอยก่อน
อ่ะ
ผมก็ว่างั้นแหละ
ตามมา อี เดี๋ยว จิมสไตรเกอร์มาติดปืนสเปรย์กันใช่ไหม
เออบา
จะ
สเห็น
อืม
ตีไหน
ตัวที่ปืนใหญ่ที่หลัง
เห็นนี่
ไอ้ที่ใส่ เออให้เล็งแล้วเป็นพิเศษนะ
เล่นมันเลย
โอเค
เชื่อโดนลุม
損傷軽微。戦闘継続に
โอ้
กำลังบิน
問題なし。攻撃支援が
บ้าน
เอ
実施されます。
หลัง
危険エリア
อ
ตามหลังมา
損傷増加。慎重に。
อ้าวเฮ้ยแล้วกูจะมาเกิดไอ้ตรงนี้ไรเว้น
เออ support ลง
後方部隊から支援砲撃が来ます。味方が敵モビルスーツ撃破。
แหมมันดูสนใจผม
攻撃
คนเหรอไอ้เว้น
จริงๆเลย
終了です。支援砲撃に効果あり。一気に攻めましょう。
เออตายซะเถอะ
味方機が
เออ
そのモビルスーツを
จะได้ฟันอยู่แล้วเชียว
เออ
味方が敵モビルスーツ撃破。
มาเก็บตกให้
อ๋อมันเป็นไทย custom ไทย custom เหรอโอ้
モビルスーツ大破。
โอ้ถอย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 
โอเคบินตรงล่างด่วน
เนี่ยผมอยู่ล่างแล้ว
味方機が撃破されました。
อุตส่าห์บินขึ้นข้างบนตามคุณซีตาย
อ้าว
戦況的にはこちらが優勢です。
ตาย
บาสยิงตัวเอ็กอิงฟันอะไรอยู่วะ
ใครเห็นก็ว่าตาย ใครเห็นก็ว่าตายสรุปคือตายไอ้เหี้ย
เหี้ย เอาใครอยู่ไหนกันเนี่ย คุณซีอยู่ข้างบน
เฮ้ยมันลงหุ่นทำไม
ไป แกอยู่คนเดียวเลยถอยกลับไปหากลุ่มเลย
มันลงหุ่นมันลงหุ่น
มันจะยึดฐานไง
ฟันเอ้ย เอ้า
โดน
ว่าพื้
มันอยู่ไหน
เนี่ยเจอ
เนี่ยตัวเล็กๆจิ๋วๆเนี่ย
สายกัน
มันคนนั่นแหละคน
เฮ้ยถอยไม่โดน
นั่นแหละ
ยิงไม่โดน
อยู่ไหนวะ
ผู้ผิด
มาเล่นเอง
เอาหาย
อยู่นี่เจอแล้วอยู่ใต้นี้อยู่ใต้นี้
中継地点敵に確保されました。損傷軽微。
มันหนีแล้วมันหนีแล้ว
เฮ้ย
戦闘継続に問題なし。
อยู่บนหัว
เฮ้ยใครก็ได้ช่วยด้วย
ทิ้งยิงยิงทำลายหุ่นมัน
味方が敵モビルスーツ
ทิ้งเลยละกัน
โอ้
撃破。
บาสยิงข้างล่างจากการ
โอเค
損傷増加。慎重に。
เรื่องอะไร
มา
เอาฟันเว้ย
作戦残り時間2 分です。
เอามันเอาเคาน์เตอร์ผมเสร็จดิ
本
เออ
敵モビルスーツ撃破。
โดน เอา เออได้อยู่ได้อยู่
味方が敵モビルスーツ撃破。
เออนั่นแหละ
sorry sorry เอ้ย
เออหลังด้านหลัง
เยส
ตรงนั้นแหละฟันเลยฟัน
เอา
จุดโคโลนี
เลย
ผมจะไปเคาน์เตอร์มันเคาน์เตอร์ไม่โดน โดน
เฮ้ยโอ้มันเกิดจุด
โดน
A กันเหรอแย่ละ
ก็ใช่อะสิ
ใช่ใช่ มันมายึดเมื่อกี้เนี่ยโอ้ไม่ตายด้วย
โอ้ยใครฟันโอ้ยจุก เอาใครแค้นอะไรเอาบีเคลียร์ บาสเคลียร์ดิ
เฮ้ย
味方が敵モビルスーツ撃破。
ไป ช่างกล้ามายึดฐานเรากูไล่ฟันแล้วไม่ยิงแม่งละ
นี่เดี๋ยวจัดการนี่ก่อนเนี่ยหุ่นเหลืองอ่ะอยู่ตรงเนี้ยบัส
そのモビルスーツをう持ちません。
โอ้ติดโลก
脱出してください。
แย่แล้วโดนลุมคนเดียวเลยเฮ้ยไม่ได้โดนลุม
味方が敵モビルスーツ撃破。
ตาย
เดี๋ยวบ้านมาช่วยหน่อย
ตรงไหน
ตรงพี่
เราจะเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วไปอยู่ไปอยู่ วูดหมดละที อยู่ได้แค่นี้
残り時間2分です。
ไอ้กว่า
最後まで油断しないで。
อ้าวมันจะตายแล้ว
เคที ไปเอาเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวผมให้ถั่วมัน
ดาบเลย
เอามันตายแล้ว
ไม่ต้องเดี๋ยวพี่จัดการเอง
ผมหยิบถั่วไม่ทันเมื่อกี้งงกับปุ่มอยู่ ถือแต่ดาบ
ถั่วลันเต้าหรือถั่วแระ
ถ
攻撃が来ます。
โอ้ยถอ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 ย
ั่วลันเตา
เออ
ไม่งั้นจะยิงก็ได้
ผมลงล่างแล้ว
บินยังไงอ่ะ
ไม่ไกลอะมาละ
ผมบินลงล่างแล้ว
ไม่ต้องบอกไม่ต้อง
อีกแล้ว มันมาอีกแล้ว
โอ้เฉียดเฉียดเฉียด
โอเครอด เอ้ามีคนโดนอ่ะ
อย่าเพิ่งทัก อย่าเพิ่งทัก
<laughs>
เออยังอยู่ยังอยู่ ยังไม่ตายยังไม่ตาย
โดน
นั่นแหละสวย
味方が敵モビルスーツ撃破。
ตาย
ล้าง
บิน แหมพ่อหนุ่มสวยจัง ฟันสักทีที่มา
นั่นแหละเออสวย
ไปหลอกฟันเขาเฉย
作戦時間
ไอ้เหี้ยสมแล้วเป็นทีม
終了。
sniper
สไตรเกอร์
sniper
สไตรเกอร์
เออถูกแล้ว
ไม่
เท่
<laughs> ตัวล่อชั้นดีไง
เท่เท่เหลือทั้งทีมสบายเลย